สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพูดกันถึงเรื่องราวของหนังฮีโร่ในปี สองพันยี่สิบ กันนั่นเอง เพราะล่าสุดนะครับผมก็มีข่าวนะครับว่า Wonder Woman เนี่ยมันเลื่อนไปก่อนหน้าแล้วถูกไหมคราวนี้นะครับผมถึงตาของ Black Widow กันแล้ว มันจะเลื่อนกันอีกรอบแล้วนะครับผมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาได้บอกเอาไว้ว่าจะฉายช่วงต้นพฤศจิกาถูกไหมก็คือ หก พฤศจิกาในอเมริกานะ ในไทยนะครับผมลงวันเอาไว้ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาครับแต่ดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ยน่าจะต้องเลื่อนอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะว่าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นนะครับแล้วก็หนังที่ลองฉายออกไปเนี่ยได้รายได้ไม่น่าพอใจเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามเนี่ย Tenet มู่หลานนี่ยิ่งคว่ำเลยนะครับมู่หลานนี่คือแบบเรียกได้ว่า fail เลยก็ว่าได้นะจากมุมมองของผมเองเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่ามันพอไปได้อันนี้ก็แล้วแต่คนไป แต่สำหรับผมเนี่ยคิดว่าถือว่า fail มากเลยนะมู่หลานเนี่ยนะครับและถ้ามู่หลาน fail เนี่ยนะครับผมมู่หลานมันเป็นหนังเครือเดียวกับมาเวลอยู่แล้วครับเพราะว่ามู่หลานเป็นของดิสนีย์ถูกไหมคราวนี้แหละมันได้รู้เลยเลยครับผมว่าฉายหนังตอนนี้ยังไงก็ไม่พร้อมแน่นอน Wonder Woman ก็เลื่อนไปธันวาแล้วนะครับและดูจากสถานการณ์เนี่ยยิ่งถ้ามีตัวอย่างใหม่ออกมาเรื่อยๆว่าโอ้โหหนังที่มันฉายช่วงนี้เนี่ยนะครับผมมันไม่ work สักเรื่องเลยนะครับต่อให้ดีแค่ไหนเนี่ยคนก็ยังไม่กลับไปดูไม่คึกคืนอยู่ดี จะทำโมเดลแบบมู่หลานเหรอที่ว่าฉายบางที่บางที่ปล่อยใน Disney Plus ผมก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าเงินลงทุนเนี่ยมันลงไปเยอะแล้วมันจะปล่อยให้มันเสียแบบนี้ไม่ได้มันจะแบบปล่อยหนังมาแล้วไม่ปังปัวอย่างเงี้ยนะครับผมมันไม่ได้ผลดีต่อทั้งคนดูแล้วก็ไม่ได้ผลดีต่อทั้งสตูดิโอเลย ผมก็เลยคิดว่านะครับผมโมเดลที่น่าจะเกิดขึ้นได้เนี่ยนะครับคงจะเป็นการเลื่อนไปเรื่อยๆครับแล้วผมก็ยังไม่คิดด้วยซ้ำไปว่ามันจะได้ฉายในช่วงพฤศจิกายนนี้ เพราะอย่างแบบธันวาเองเนี่ยผมพูดตรงๆอ่ะก็ยังไม่ได้เชื่อมั่นในตัวมันเลยครับผมก็เลยจะมาทำคลิปเล่ากันว่าในปีนี้ สองพันยี่สิบ อ่ะอาจจะเป็นปีที่เราไม่ได้มีหนังฮีโร่ดูกันอีกแล้วก็ได้นะครับผมเป็นปีที่ปราศจากหนังฮีโร่อย่างแท้จริงเลยคือถ้าเราไม่นับไอเนี่ยนะไอนะไอ New Mutants เนี่ยนะครับเราก็คือแบบไม่มีจริงๆเลยครับผม Bloodshot อย่างเงี้ยก็ไม่ได้นับนะครับว่าเป็นหนังฮีโร่เพราะฉะนั้นนะครับผม <laughs> ทำใจไว้เลยดีกว่านะครับว่ามันจะไม่มีหนังฮีโร่ดูกันแน่นอนในปีนี้เศร้าแต่ก็ต้องทำใจครับมันเป็นเรื่องที่รับได้ยากแต่ผมก็เชื่อนะว่าแฟนๆทุกคนก็คงจะเข้าใจแหละว่าสถานการณ์นี้มันเป็นเรื่องราวที่ไม่มีใครอยากให้เกิดมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆครับแฟนๆเนี่ยผมเชื่อเลยว่าทุกคนยังคงสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น ดี ซี หรือ Marvel ต่อไปอย่างแน่นอนครับและนี่ก็คงจะเป็นคลิปสั้นๆในวันนี้ที่มาบอกข่าวร้ายให้กับทุกคนได้รู้แหละแต่เป็นข่าวร้ายที่เราพร้อมจะสู้ไปด้วยกันเราพร้อมจะผ่านไปด้วยกันนะครับแล้วเดี๋ยวไว้ในคลิปหน้าเนี่ยนะครับผมเราจะกลับมาพูดถึงเรื่องราวของ comic กันแล้วนะครับจะเป็นเรื่องของ Marvel ดี ซี อะไรยังไงเนี่ยรอติดตามชมกันได้เลยในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับผมคงต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดปุ่มไลค์กด Subscribe ให้เราเช่นเคยด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ